สวัสดีค่ะ วันนี้พามา รับตะแกรงที่เชื่อมละนะคะ จะเอาไปชุบกัลวาไนซ์ เวลาวางอะค่ะ เราต้องวางแบบอย่างนี้นะคะ คือ วางไอ้หน้าสัมผัสเยอะๆวางวางลงไป ไอ้ที่เป็นเฟรมเอาขึ้นมานะคะ ตัวนี้ งานข้างในก็กำลังเชื่อมอยู่ เชื่อมตัดอยู่นะคะ สนใจตะแกรง walkway นะคะ ติดต่อบริษัท SteelMetal นะคะ ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ เจ็ด แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ หรือไลน์แอด SteelMetal ได้เลยนะคะ ตัวนี้ ตอนนี้กำลังขนขึ้นมาค่ะ ตัว walkway คว่ำคว่ำอ่ะคว่ำอ่า ดีมาก ระวังระวังเท้า ระวังครับ อ๋อแข็งแรงมาก ระวังระวังระวัง